แจ้งข่าวดีพี่น้องประชาชนทั่วประเทศโดยเฉพาะพี่น้องที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดือนหน้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รับสิทธิ์ขยายมาตรการลดค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนอีก สาม เดือนนะคะ ก็คือเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะสำหรับการรับสิทธิ์ครั้งนี้ใครได้รับสิทธิ์บ้าง ผู้ที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ได้รับสิทธิ์ยาวนานถึง สาม เดือน ส่วนจะได้รับทุกคนหรือไม่วันนี้ไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารมาตรการลดค่าครองชีพ สาม เดือนจากรัฐบาล รอบใหม่ในครั้งนี้เริ่มในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยิงยาวจนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในช่อง Esan Zap หากเข้ามาร่วมรับชมแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศค่ะ มาตรการลดค่าครองชีพนาน สาม เดือน ในส่วนของการเยียวยารอบใหม่จากทางรัฐบาล แล้วก็มีการอนุมัติออกมาแล้วนะคะในส่วนของคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในครั้งนี้ได้รับสิทธิ์ในส่วนของมาตรการลดค่าครองชีพด้วยเช่นกัน แต่บางกลุ่มอย่างประกันสังคมไม่ได้ต่อมาตรการลดค่าครองชีพออกไป และในส่วนของพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มทั่วประเทศก็จะได้รับสิทธิ์ในส่วนของมาตรการด้านพลังงานด้วยค่ะซึ่งวันนี้ไปติดตามข้อมูลข่าวสารจากเพจไทยคู่ฟ้านะคะ ในการขยายมาตรการลดค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนต่ออีก สาม เดือน คือเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีการเห็นชอบขยายมาตรการลดค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนดังนี้ค่ะหนึ่ง กำหนดเพดานราคาก๊าซหุงต้มหรือว่า แอล พี จี โดยทยอยปรับขึ้นเดือนละ สิบห้า บาทต่อถัง สอง ก็คือส่วนลดค่าก๊าซ แอล พี จี แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อคนนาน สาม เดือน ก็คือเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะแล้วก็ส่วนลดค่าก๊าซ แอล พี จี สำหรับผู้ค้าหาบเร่แผงลอยที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดือนละ หนึ่งร้อย บาทนะคะ คุณผู้ชมต่อเดือน แล้วก็มีการตรึงราคาก๊าซ เอ็น จี วี อยู่ที่ สิบห้าบาทห้าสิบเก้า สตางค์ต่อกิโลกรัมสำหรับแท็กซี่ในโครงการลมหายใจเดียวกันค่ะ โดยซื้อในราคาอยู่ที่ สิบสามบาทหกสิบสอง สตางค์ต่อกิโลกรัม รวมไปถึงตรึงราคาน้ำมันดีเซลกรณีที่ราคาเกิน สามสิบห้า บาทต่อลิตร โดยรัฐบาลจะอุดหนุนส่วนเพิ่มในอัตราร้อยละห้าสิบค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารดีๆ เริ่มเดือนกรกฎาคมนี้ในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมเป็นต้นไปนะคะ จนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาบอกคุณผู้ชม ตรงจุดตรงใจหรือไม่หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ